Top of the World วันนี้ตื่นตากับมหานครแห่งประวัติศาสตร์ที่จอร์แดน ความเจริญรุ่งเรืองในอดีตของนครเพตรา ที่ถูกกลบฝังหายกลางทะเลทรายนับพันปี ก่อนจะถูกค้นพบขึ้นมาอีกครั้ง สู่ดินแดนที่ยิ่งใหญ่แห่งการสำรวจโลก โปรตุเกส สเปน ชมความยิ่งใหญ่ในอดีตที่อยู่มาจนถึงปัจจุบัน และธรรมชาติที่สวยงามทั้งหมู่เกาะแคนารีและยิบรอลตาร์ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ ผมกลับมาแล้วจากไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ก็ตอนนี้เราเป็นช่วงที่เราเที่ยวในช่วงใบไม้เปลี่ยนสี อย่างที่เรียนคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ว่าใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยเหลืออีกทริปเดียวที่จะไป
ครับ
ที่จะชมใบไม้เปลี่ยนสีได้ เพราะทริปอื่นๆเต็มหมดแล้วนะครับ เพราะทริปที่จะไปดูใบไม้เปลี่ยนสีได้ทริปสุดท้ายก็คือที่เกาะชิโกกุนะครับ แล้วก็ไปที่นั่นก็จะได้เที่ยวทั้งฮิโรชิมาเที่ยวชิโกกุไปชมกระแสน้ำวนนารูโตะนะครับ
แถวนั้นก็มีออนเซ็นเหมือนเดิม
ออนเซ็นต้องไปออนเซ็นอยู่แล้วพี่จะเกิน
ออนเซ็นในนารุโตะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นารูโตะไม่กระแสน้ำวนลงไปคงถูกดูดลงไปสู่เอ่อไป
ไปเจอพญามังกร
เอออาจจะเจอกับเทพอะไรนะ
<laughs> โพไซดอนเหรอ
ที่ เออเทพโพไซดอนนะครับอยู่ใต้น้ำถือสามง่ามขึ้นมา
โพไซดอนต้องอยู่กรีกอ่า
นะครับแต่ว่าพอใบไม้เปลี่ยนสีเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าสู่ฤดูหนาว พูดถึงการเที่ยวฤดูหนาวเนี่ยมันฤดูหนาวมันมีที่ให้น่าสนใจให้น่าเที่ยวหลายที่มากเพราะว่าที่ที่ปกติโดยธรรมชาติเป็นเขาร้อนกันเนี่ยเราก็จะหลบหลีกแล้วก็ไปเที่ยวในฤดูหนาวอย่างเช่นตามท้องทะเลทรายซึ่งมันร้อนระอุในฤดูปกติเนี่ย
ครับ ครับ
ช่วงที่เหมาะที่สุดที่จะไปเที่ยวในในพื้นที่ทะเลทรายเนี่ยก็คือช่วงฤดูหนาว ซึ่งเราก็จะมีทริปไปที่จอร์แดน
ใช่ฮะ
นะครับจอร์แดนนี่เหลืออีกไม่กี่ที่แล้วนะครับ
ตอนแรกนี่ตอนนี้ก็เกือบจะยี่สิบท่านแล้วนะ
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งก็รับได้อีกไม่กี่ที่นะฮะเพียงแต่ว่าก็อยากจะมาเชิญชวนน่าจะเป็นสัปดาห์นี้ที่เราจะเชิญชวนทุกท่านเป็น
ครับ ครับ ครับ
อยู่ในรายการครั้งสุดท้ายนะ
อ่า
ว่าจะไปจอร์แดนแล้วนะ
ต้องรีบตัดสินใจนะครับเพราะว่าจอร์แดนไปกับ
<laughs> เดือนหน้า
Around the World เนี่ยรับรองว่าสบายคนอื่น
คือเราพักที่ Marriott เนี่ยแทบทุกคืนเลยนะ
ๆคือเราเลือก Marriott Chain เนี่ยเป็นโรงแรมส่วนใหญ่ที่พักในจอร์แดนนะ
อ่า ครับ
คือถ้าไปกับทัวร์อื่นเขาอาจจะบอกเขาเป็นห้าดาวแต่ว่าถ้าเป็นห้าดาวแบบ local แบบแบรนด์ท้องถิ่นเนี่ย
อืม
มันไม่การันตีมาตรฐานเหมือนห้าดาวแบบสากล
ครับ แล้วก็มี Marriott แล้วก็มีอยู่คืนหนึ่งที่เราจะต้องนอนกระโจมในทะเลทรายซึ่งเป็นกระโจมแบบแบบหรูหราเอ่อแบบทันสมัยนะฮะ
ใช่ครับ แบบทันสมัยอ่ะแบบมีแอร์ นะครับ
แล้วก็จุดที่ไปเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นนครเพทรานะฮะ มหานครศิลาสี ดอกกุหลาบนะซึ่งมีประวัติความเป็นมาเนี่ย
ครับ
สองสามพันปี แล้วก็เราก็ไปเที่ยวเดดซีนะฮะเดดซีนี่ก็พักแมริออตซึ่งอยู่ริม เดดซีเลย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ไป จุดที่เชื่อกันว่าโมเสสเนี่ยสิ้นชีวิตอยู่ที่นั่น
ครับ
แล้วก็มีร่างฝังอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ไปปราสาทที่ใหญ่ที่สุดอยู่แถบนั้นแล้วก็เป็นปราสาทที่เป็นสมรภูมิของสงครามครูเสดนะฮะเป็นศึกยิ่งใหญ่นะฮะของอัศวินจากยุโรปจากฝรั่งเศสไปสู้กับอัศวินของชาวพี่น้องชาวมุสลิมนะฮะแล้วก็ปราสาทแห่งนี้ก็คือฉากอยู่ในหนัง
ครับ
Kingdom of Heaven นะฮะซึ่งเป็นหนังที่ดีมากนะฮะอันนี้ต้องแนะนำให้ทุกท่านได้ชมเลย แล้วก็เพทราแน่นอน แถบนั้นก็เป็นพื้นที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Lawrence of Arabia แล้วก็ Indiana Jones and the Last Crusade ซึ่งเป็น หนังภาคที่สามนะฮะอันเนี้ย
ครับ
มันก็จะมีมนต์เสน่ห์ของมันอยู่แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า เราก็จะเข้าไปที่อัมมาน
ครับ
เมืองหลวงของจอร์แดนแล้วก็ตลาดแบบแขกอ่ะ
อ่าตลาดแบบมุสลิม
แบบมุสลิมอ่ะ ซึ่งแบบมีเสน่ห์มาก
แบบตลาดแบบที่เราดูในการ์ตูนเรื่องอาลาดิน
อลาดินนะแล้วก็เป็นตลาดแบบที่อยู่ใน
ครับ
แกรนด์บาซ่าที่อิสตันบูลนะฮะ
ครับ
ซึ่ง ผมบอกได้เลยนะ เราไปตลาดมาเนี่ยนะเยอะแยะนะ แต่ตลาดที่ทำให้เราตื่นตาตื่นใจที่สุดเนี่ย นี่แหละตลาดแบบ
ที่จอร์แดน
ที่จอร์แดนที่
ครับ
ตะวันออกกลางเนี่ย
ครับ
โอ้โหมาเลืองมาลัง
คือ ถามพี่เกิงเรื่องเพตราเนี่ยทำไมมัน ความเจริญรุ่งเรืองถึงเกิดขึ้นที่เพตราได้
คือเพตราเนี่ย
กลางทะเลทราย
ฮะคือเพตราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเนื่องจากว่า มันเป็นทำเลทองของการค้ามันเป็นเส้นทางการค้าเครื่องเทศในสมัยโน้นนะนะที่ทุกคนต้องการเครื่องเทศจาก เอเชียเนี่ยแล้วมันก็ผ่านมาที่
เป็นเส้นทางการค้า
เป็นเส้นทางการค้าและเพตราเนี่ยก็ส่งสินค้าเนี่ยมาขายให้กับกรีกมาขายให้กับโรมันจนตัวเองเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นพอเจริญรุ่งเรืองขึ้นเนี่ย กรีกทหารของอเล็กซานเดอร์เนี่ยจะมาตีเอาเมืองนี้
ครับ
ไว้ในครอบครอง ยกขบวนมา สี่พัน คนแต่ก็ถูก ชนเผ่าที่อยู่ในทะเลทรายเนี่ย ล้อมฆ่าหมดเลยกรีกก็ยึดไม่ได้ เสร็จแล้วเนี่ยมาพอเข้าช่วงของโรมัน โรมันเนี่ยก็ค้าขายกับเพตราเพราะว่าต้องซื้อเครื่องเทศ แล้วก็เป็นเส้นทางการค้าซื้อไปซื้อมาโรมันบอกกูยึด
เพตราก็ถูกยึด
เพตราถูกยึดโดยโรมันเพราะว่าโรมันบอกว่า ไม่ยอมให้มีบริษัทคนกลาง ส่งสินค้ามาที่โรมันแล้วคนร่ำรวยก็คือเพตรา โรมันก็เข้าไปยึดมันถึงได้เห็นพวกร่องรอยของ
สถาปัตยกรรมต่าง
สถาปัตยกรรมโรมันและหลังจากนั้นโรมันก็เปลี่ยนเส้นทางการค้าจากทางบกเนี่ยมาเป็นทางเรือ พอมันเป็นทางเรือปุ๊บการค้าในเพตราซึ่งมันขนผ่านอูฐผ่านอะไรมาเนี่ยมันลดลงพอลดลงเนี่ย มันก็กลายเป็นเมืองร้างเพราะว่าการค้าไม่มีแล้ว
ๆครับ
การค้าเครื่องเทศเปลี่ยนเส้นทางมาเป็นทางเรือ
ครับ
นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเมืองที่รุ่งเรืองก็คือเวนิส
แล้วพอเพตรามันถูกทอดทิ้ง
มันก็หายไป
แล้วมันเป็นเมืองกลางทะเลทรายแน่นอนว่าทรายกับภูมิประเทศของทรายเนี่ยมันมีการเปลี่ยนรูปแล้วก็กลบฝังกันตลอดเวลา
อ่า แล้วพอมันเป็นเมืองร้างเนี่ยนะมันก็ถูกกลบฝังจนกระทั่งมาในปีพันแปดร้อย พันเก้าร้อยเนี่ยที่มันมีคนเนี่ยให้ทุน คนคนยุโรปเนี่ยเข้าไปค้นหา
ไปขุดหาเพตรากลับขึ้นมาใหม่
ไปค้นหาซึ่งก็มันก็มีข่าวเล่าลือว่ามีเมืองร้างถูกฝังอยู่กลางทะเลทราย เขาก็ไปแล้วก็ขุดเจอก็กลายมาเป็น เป็นไอคอนนะนะต้องบอกว่าเพตราเนี่ยเป็น iconic เลยนะฮะของโลกเลยที่ทุกคนจำภาพนี้ได้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นครั้งหนึ่งที่เราจะได้เดินทางไป
คือนึกถึงภาพนะคุณผู้ชมความเจริญรุ่งเรืองซึ่งเคยรุ่งเรืองถึงขีดสุดดูจากสถาปัตยกรรมของเพตราเนี่ยนะครับจนกระทั่งถูกทิ้งให้กลายเป็นเมืองร้าง
ใช่ ใช่
แล้วด้วยความที่มันอยู่กลางทะเลทรายเนี่ยสุดท้ายเนี่ยถูกพายุทรายถูกทรายเนี่ยพัดมากลบ
กลบไปหมด
แล้วก็หายไปจากโลก
เพราะว่ามันเป็นพันๆปี
อยู่ อยู่ดีๆเมืองที่เคยรุ่งเรืองหายไปจากโลกเป็นพันปีแล้วสุดท้ายเนี่ยกลับคืนชีพถูกแบบถูกขุดถูก
ฮะ
รื้อขึ้นมาใหม่แล้วก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
คือเมือง
ระดับโลก
เอ่อเมืองที่สาบสูญไปเนี่ยกลายมาฟื้นคืนชีพด้วยธุรกิจการท่องเที่ยว
ครับ
แม้ทั้งเมืองบรูชที่เราจะไปในช่วงล่องแม่น้ำไรน์เนี่ยนะฮะ
ครับ
เมืองบรูชที่เบลเยียมเนี่ย
ครับ
เจริญรุ่งเรืองมากเป็นเมืองการค้าที่รุ่งเรืองเลยวันหนึ่งแม่น้ำที่เข้าไปผ่านตัวเมืองเนี่ยเกิดตื้นมันตื้นเขินแล้วมันเปลี่ยนทิศ
มันเปลี่ยนทิศ <laughs> ฮะ
เมืองทั้งเมืองถูกสตาร์ฟไว้
ฮะ
คือหยุดความเจริญอยู่แค่นั้น
ความเจริญก็ย้ายไปอยู่จุดอื่นของแม่น้ำ
ไปอยู่แอนต์เวิร์ป
ฮะ
แต่กลายเป็นว่าทุกวันเนี่ยบรูชกลายเป็นเมืองท่องเที่ยว
ครับ
ที่ทุกคนต้องไปดูเพราะว่ามันหยุดกาลเวลาของมันเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพันห้าร้อย พันหกร้อย
ครับ
เมืองมันก็เลยเหมือน ห้าร้อยปีที่แล้ว
ครับ ครับ
นี่คือนี่คือมนต์เสน่ห์ของการท่องเที่ยวที่ทำให้
ครับ
โบราณสถานสิ่งเก่าสิ่งแก่นี่ยังหลงเหลืออยู่
ครับ
ผมเชื่อว่าถ้าไม่มีการท่องเที่ยวนะ โบราณสถานสิ่งท่องเที่ยวต่างๆสถานที่ต่างๆเนี่ยมันจะไม่มีคนดูแล
ครับ
นะครับ ไปเที่ยวกันเพื่อที่ให้เขาได้ดูแลเพตราต่อไป
ครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำในช่วงที่ ฤดูหนาวพออากาศเย็นแล้วเนี่ยเราไปเที่ยวที่ที่มันเคยร้อนเนี่ย
<laughs> ครับ ฮะ
ก็เป็นหนึ่งในที่เที่ยวที่สำคัญทีนี้อีกที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาแนะนำก็คือ
ครับ
ทางแถบประเทศสเปนทางแถบหมู่เกาะคานารีซึ่งเป็นบริเวณพักผ่อนตากอากาศของชาวยุโรปเนี่ย ละแวกนี้เนี่ยถ้าไปฤดูร้อนเนี่ยมันก็จะร้อนระอุแสนสาหัสเหมือนกันแต่พอไปในช่วงฤดูหนาวคือช่วงประมาณปลายพฤศจิกาต้นธันวาคมเนี่ยอากาศมันก็จะเย็นสบาย
ครับ อากาศเย็น
นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าจะพาไปเที่ยวโปรตุเกสและสเปนกันแบบสบายๆครับ อันนี้เนี่ยภาพเนี่ยที่สถานที่ท่องเที่ยวนี่ที่บอกว่าสวยงามมาก ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่
เหมือนหลุมหยอดขนมครกอ่ะ
เดิม เดิมมันเป็นภูเขาไฟไงพี่ชะเกิงแล้วพอเป็นภูเขาไฟปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์
อ่า ครับ
พอมันมีแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์ปุ๊บปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้เป็นภูเขาไฟแล้ว ปรากฏว่าเขามาปลูกองุ่น
อืม
มันก็จะเป็นไร่องุ่น ซึ่งอยู่ในหลุมที่พี่ชะเกิงบอกเหมือนหลุมหยอดขนมครกอะครับนะครับเป็น
<laughs> อ๋อเป็นหลุมปลูกองุ่น
ใช่เป็นไร่ไร่ไวน์จอร์เจีย
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับมาต่อกันนะครับกับการท่องเที่ยวในช่วง ฤดูหนาว
ครับ และจะบอกว่าก่อนจบเบรกนี้นะ ตอนที่ท้ายเนี่ย เราจะเอาภาพสวยๆ จากทริป Diamond Princess ที่พวกเราเคยไปกันมานะ
อ่า อ่า
มาให้ชม
เพราะว่ามันเป็น
ชมให้อย่างจุใจเลยว่ามันสวยขนาดไหน
มันเป็นทริปที่ไปผ่านในช่วงของ ซากุระบานแบบเต็มที่บานสะพรั่งเดี๋ยวอดใจรอตอนช่วงท้ายๆรายการนะครับ
ครับ ตอนนี้ไปนู่นก่อนไหมสเปน
ไปทางสเปนทางโปรตุเกสก็นี่เป็นทริปเป็นพิเศษทริปหนึ่งนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะชอบเที่ยวโดยทางเรือ
ครับ
เพราะว่าการเที่ยวทางเรือเนี่ยมันเที่ยวกันสบายไม่ต้องเก็บกระเป๋าย้ายที่นอนมันไป ทีเดียวที่เดียวแล้วก็เปิดกระเป๋าแล้วก็ไปเที่ยวแต่ละวันก็เรือก็จะย้ายเมืองไปเรื่อยๆ
ครับ
เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่แปลกไม่เหมือนใครแล้วผมว่าไปในช่วงอากาศเย็นๆเนี่ยมันจะสบายเพราะว่าเมืองที่เราไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรตุเกสเป็นสเปนโดยเฉพาะสเปนนะสเปนหมู่เกาะแคนารีหรือ
ครับ ครับ ช่องแคบยิบรอลตาร์
ยิบรอลตาร์พวกนี้มันคือสถานที่ตากอากาศของชาวยุโรปคือชาวยุโรปเนี่ยเวลาเขาตากอากาศก็อยากไปเที่ยวในแถบที่มีทะเลอากาศร้อนๆนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเราคนกับคนไทยเนี่ยเราไม่ชอบไปตอนอากาศร้อนเราชอบไปตอนอากาศเย็นเพราะฉะนั้นเราก็จะไปหมู่เกาะแคนารีกันเนี่ยอย่างช่วงหรือต้นเดือนธันวาคมหรือต้นเดือนปลายเดือนพฤศจิกายนมันจะเป็นช่วงเวลาที่อากาศเย็นๆสบายๆนะครับคือชาวยุโรปเขาก็คงจะไม่ค่อยชอบเที่ยวในช่วงนั้นเพราะว่า
ครับ อืม
เหมือนเขาอยากจะเจอตากแดดอยากจะอาบแดด
คือปกติเนี่ยคนยุโรปเนี่ยจะแน่นก็ต่อเมื่ออากาศร้อน
อากาศร้อนได้แดดดีๆได้ตากแดดให้ผิวเกรียมนะครับแต่ว่าเส้นนี้มันก็เลยผมเลยบอกเป็นเส้นที่แปลกตรงที่ว่าเราไปในช่วงฤดูหนาวนะครับแล้วก็คำว่าฤดูหนาวของจุดต่างๆที่เราพูดถึงเนี่ยมันไม่ได้หนาวเพราะหนึ่งมันเป็นภูมิภาคที่ไม่มีหิมะ
ครับ ครับ คือมันอยู่ ยุโรปทางใต้ๆอ่ะ
ใช่มันเป็นยุโรปตอนใต้ไม่
กำลังเย็นสบาย
มันมันจะอากาศกำลังเย็นสบายประมาณสิบกว่าองศามันไม่ถึงกับหนาวแต่ว่ามันก็ไม่ใช่อากาศแบบที่ชาวยุโรปเขาจะมาตากอากาศกัน เพราะว่ามันหนาวเกินกว่าการตากอากาศนะครับเราก็จะบินจากกรุงเทพเนี่ยไปโดยสายการบินอิมิเรตนะครับจากนั้นเนี่ยก็ไปลงที่
ครับ ฮะ
ลิสบอนต้องบอกก่อนว่าจะเดินทางไปลิสบอนเนี่ยมันไม่ง่ายเพราะว่ามันมีสายการบินจากกรุงเทพไปเนี่ยไม่มีบินตรงก็จะมีน้อยแล้วที่สะดวกสบายที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นสายการบินของตะวันออกกลาง
ครับ เจอโรนัลโดไหม
อันนี้ต้องโทรไปนัด <laughs> ต้องโทรไปนัดไม่จะเกิด
นี่วันหลังเราไปพักโรงแรม ซี อาร์ เซเว่น สักหน่อยดีไหม
โรนัลโดนะฮะ
โรงแรมโรนัลโดหรือว่าโรงแรมของเมสซี่หาโรงแรมพวกดารา
<laughs> จะไปเตะบอลนะเขาอะครับบอกขอเตะบอลสักเกมหนึ่ง Around the World พบกับอะไรอย่างนี้ดีไหม <laughs> เป็น
<laughs> ไปลิสบอนนะฮะ
แมตช์พิเศษนะครับจากลิสบอนเนี่ยเราจะลงเรือที่ลิสบอน
ครับ ครับ
นะครับจากลิสบอนเราก็จะลงเรือไป
คือลิสบอนเนี่ยนะคุณวิเทียน มันเป็นเมืองที่พูดง่ายว่าในยุโรปเนี่ยนะในยุคที่มันรุ่งเรืองจากเรื่องการค้าเครื่องเทศนี่นะ
ครับ
เมืองแรกที่ทุกคนรู้จักว่าค้าเครื่องเทศค้าขายต่างๆเนี่ยจนมั่งคั่งกลายเป็นเมืองที่แบบ ยิ่งใหญ่ที่สุดเมืองหนึ่งเนี่ยคือเวนิส
ครับ
หลังจากการล่มสลายของเวนิสคำว่าล่มสลายในที่นี้คือว่ามันผ่านพ้นจุดสูงสุดจากการที่เป็นเมืองที่รวยที่สุด
ครับ
ของยุโรปเนี่ยพอมันผ่านจุดพีคลงไปเนี่ย เมืองที่ขึ้นมาแทนที่อ่ะคือลิสบอน
ครับ
เพราะว่าลิสบอนเนี่ยโปรตุเกสเนี่ยค้นพบเส้นทางการเดินเรือ
ครับ
โดย วัสโกดากามาเนี่ยไปอ้อมแหลมกูดโฮปแล้วก็มาถึงเอเชีย
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยสินค้าเครื่องเทศมันเลยไป
ครับ
เนี่ยเราจะไปดูว่า
ครับ
มรดก ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอันหนึ่งของเส้นทางการค้าของโลกจักรวรรดินิยมเนี่ยนะอยู่ที่ลิสบอน
ครับก็คือในยุคสมัยนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เป็นยุคแห่งการเอ่อเรียกได้ว่า
ค้นหา
ค้นหาคือค้นหาเส้นทางใหม่ๆการเดินเรือใหม่ๆค้นหาแผ่นดินใหม่นะครับซึ่ง
อืม
เราก็เห็นในภาพยนตร์หลายเรื่องเลยที่ออกไปค้นหาอย่างว่าเอ่ออะไรนะ
ครับ วัสโกดากามา
วาสโกดากามาเนี่ยเขาออกเดินทาง
คริสโตเฟอร์โคลัมบัส
จากโปรตุเกสจากเรือ อ้อมแหลมกูดโฮปซึ่งเดินเรือยากๆเนี่ยนะครับเพราะว่ามันต้องมีต้องมีกูดโฮปอ่ะ
อ่า กูดโฮป
ต้องมีความหวังอันยิ่งใหญ่ถึงจะผ่านตรงนั้นไปได้นะครับผ่านมาถึงเอเชียเพราะโปรตุเกสเนี่ยจึงถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศของนักสำรวจ
ครับ
นะครับทั้งโปรตุเกสทั้งสเปนก็เป็นนักล่าอาณานิคมในยุคนั้นนะครับ
สเปน ครับ
แม้แต่ท้าวทองกีบม้าเนี่ยก็เป็นมรดก
จากจากโปรตุเกส
ที่จากโปรตุเกสเอาทองหยิบทองหยอดมาจนถึงประเทศไทยจากการเดินทางรอนแรมใช่ไหมครับเพราะว่าท้าวทองหยิบมานี่ก็เป็นลูกผสมระหว่างโปรตุเกสกับญี่ปุ่นไกล
ครับ เราถึงได้เห็นว่าทำไมประวัติศาสตร์แถบเอเชียเนี่ยโปรตุเกสเป็นชาติแรกๆที่เข้ามาทางนี้เพราะว่าเขามากับเรือที่เขาค้นเจอเส้นทางเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาเอาความมั่งคั่งเนี่ยจากเอเชียเนี่ยกลับไปแล้วก็ทำให้ลิสบอนเนี่ยกลายเป็นเมืองที่มันสะสมความมั่งคั่งมันถึงสวยงาม
ครับ
นะฮะมันถึงได้สวยงามก่อนที่จะมาเป็นสเปนมาอะไรพวกเนี้ย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางที่เราจะไปในช่วงนั้นเนี่ยไปดูความยิ่งใหญ่ในอดีตซึ่งยังหลงเหลือให้เห็นอยู่ในปัจจุบัน
อ่า ครับ แล้วก็ <coughs> จากลิสบอนเนี่ยเราจะนั่งเรือออกจากลิสบอนนะครับเราก็เข้าสู่บริเวณของประเทศสเปน
สเปนอ่า
นะครับเราก็จะไปตามหมู่เกาะต่างๆในหมู่เกาะแคนารีนะครับคือหมู่
ครับ
Canary Islands เนี่ยมันจะเป็นประกอบไปด้วยหลายต่อหลายหมู่เกาะในบริเวณนั้นนะครับซึ่งเป็น
อืม
<coughs> หนึ่งในพื้นที่ปกครองของสเปน Canary Island เนี่ยเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญเราก็จะไปชมความงามทางภูมิทัศน์ความงามทางธรรมชาติที่สวยงามของ
ครับ ครับ
Canary Island
คือต้องเรียนคุณผู้ชมนะว่าสำหรับคนไทยเนี่ยลูกค้าคนไทยนะฮะ
ครับ
ถึงแม้ว่าเกาะแก่งต่างๆเนี่ยฝรั่งจะไปเที่ยวกันเยอะแต่เขาไปเที่ยวตอนที่มันร้อน
เข้ามาช่วงเที่ยวฤดูร้อน
เพราะว่าฝรั่งชอบความร้อนแต่คนไทยเนี่ยไปหน้าร้อนเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ต่อให้สวยยังไงนะผมเจอมาเยอะมากคือร้อยละเก้าสิบนี่คือไม่สนุก
ร้อน <laughs> ครับ
<laughs> ต้องไปหน้าแบบเนี้ยอากาศเย็น
ครับ แล้วเราก็จะเดินทางโดยเรือที่ชื่อว่า Norwegian Sun
Norwegian Sun
Norwegian Sun เป็นหนึ่งในสมาชิกของ Norwegian Cruise
แต่บนเรือนี่ไม่ร้อน เพราะซันนะ
มันในเรือเย็นปรับอากาศแล้วห้องทุกห้องที่เราใช้เนี่ยนะครับก็เป็นห้องแบบระเบียงทั้งหมดนะครับเราก็จะไปเที่ยวกันที่นั่นนะครับแล้วที่หมู่เกาะแคนารีเนี่ยก็จะมีหลายเกาะซึ่งมีภูมิประเทศที่สวยงามนะครับ
<laughs> อ่า รู้สึกว่าจะอยู่ที่หมู่เกาะแคนารีเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยหลายวันเหมือนกันนะ
หลายเพราะว่ามัน
มันเป็นหมู่เกาะ
มันเป็นหมู่เกาะเราไปหลายเกาะนะครับ
และแต่ละเกาะก็จะมีสิ่งละอันพันละน้อยให้เราได้ชมกันทั้งประวัติศาสตร์ทั้งทิวทัศน์
ครับ แล้วเมืองหนึ่งที่เราจะไปเนี่ยมันเหมือนกับเมืองฝาแฝดนะเพราะว่าสเปนเนี่ยเคยมาค้นพบที่มาเลเซียเราก็สร้างเมืองเมืองหนึ่งเราตั้งชื่อเดียวกันเลย
คือ
มาลากา
มะละกา
นะครับคือเพราะว่าเขาจำลองมาลากาที่มาเลเซียมาจากมาลากาที่สเปนเพราะเนี่ยมาลากาเป็นเมืองดั้งเดิม
<laughs> ครับ ครับ
ของของสเปนเขาเลยเราก็จะไปเที่ยวเมืองมาลากาของแท้ เมืองมาลากาเบอร์หนึ่งนะครับก่อนที่ไปที่มาลากาเบอร์สองอันนี้เนี่ยภาพเนี่ยที่สถานที่ท่องเที่ยวนี่ที่บอกว่าสวยงามมากซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่
เหมือนหลุมหยอดขนมครกอ่ะ
เดิม เดิมมันเป็นภูเขาไฟไงพี่เกิงแล้วพอเป็นภูเขาไฟปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์
อ่า ครับ
พอมันมีแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์ปุ๊บปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้เป็นภูเขาไฟแล้วปรากฏว่าเขามาปลูกองุ่น
อืม
มันก็จะเป็นไร่องุ่นซึ่งอยู่ในหลุมที่พี่เกิงบอกเหมือนหลุมหยอดขนมครกอะครับนะครับเป็น
<laughs> อ๋อเป็นหลุมปลูกองุ่น
ใช่เป็นไร่ไร่ไวน์จอร์เจียที่นี่นะครับก็จะสวยงามนะครับเพราะว่าพื้นที่เป็นดินภูเขาไฟก็จะมี
ครับ
ความอุดมสมบูรณ์ที่หนึ่งนะครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเสร็จจากการท่องเที่ยวที่หมู่เกาะแคนารีแล้วเนี่ยเราก็จะไปที่ช่องแคบยิบรอลตาร์
ครับ ครับ
โหนี่ได้ยินแต่ชื่อนะ
ครับยิบรอลตาร์เนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เป็นอาณานิคมของสหราชอาณาจักรอังกฤษนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเราไปโดยเส้นทางปกติจะไปโดยเครื่องบินหรือไปทางรถเนี่ยพอไปถึงยิบรอลตาร์เนี่ย
อืม
จะต้องใช้วีซ่าของประเทศอังกฤษ แต่ว่าเนื่องจากว่าเดินทางไปโดยเรือสำราญ
อ่า
ทางยิบรอลตาร์เนี่ยเขาก็สนับสนุนการท่องเที่ยว โดยการผู้โดยสารที่เดินทางมาโดยเรือสำราญเนี่ยถ้ามาขึ้นฝั่งที่ยิบรอลตาร์ไม่ต้องมีวีซ่าอังกฤษ ถ้าอยู่ในยิบรอลตาร์ไม่เกิน
ครับ
เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เราก็จะไปเที่ยวที่ยิบรอลตาร์ ยิบรอลตาร์ที่จะบอกจริงว่าโอ้ถ้าไม่พิเศษจริงๆเนี่ยไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวที่นี่นี่ก็จะเป็นหนึ่งในเส้นทาง
ครับ
จากนั้นเนี่ย
ก็จะมีปราสาทมัว
ครับ
นะปราสาทมัวนี่ก็พูดง่ายว่าสมัยก่อนเนี่ยก็มีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการทำสงครามการค้าอยู่ในแถบเมดิเตอร์เรเนียนด้วยนะถึงอย่างที่บอกว่าเส้นทางที่เราไปเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นเส้นทาง โหพูดง่ายมันเป็นเส้นทางที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์สำคัญของโลกเลย
ครับ
ก็คือยุคแห่งการเดินเรือ
เป็นยุคแห่งการสำรวจโลก
<laughs> สำรวจโลกนะฮะ
นะครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเราก็จะไปเที่ยวที่เมืองต่างๆของสเปน
ครับ
ซึ่งมันจะเป็นสเปนทางด้านใต้ก็จะเห็น
ที่พูดถึงไปแล้วก็มีมาลากาใช่ไหม
ครับแล้วก็ยิบรอนปาโรนะฮะ
อ่า
แล้วก็จะเข้ามาเมืองที่สเปนเนี่ยก็จะมีวิหารกาดิชหอคอยทาวิรานะฮะแล้วก็เข้าไปในเมืองทางด้านใต้เนี่ยก็จะมีอิทธิพลของชาวมุสลิมอยู่ก็เห็นสถาปัตยกรรมสวยงาม
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็วกกลับมาที่ลิสบอนมาที่โปรตุเกสอีก
กลับที่ลิสบอน คือขาไปเนี่ยเราก็ค้างหนึ่งคืนที่ลิสบอนเพื่อให้เที่ยวลิสบอน
อืม ครับ
ขากลับพอเรือกลับมาเที่ยวลิสบอนเนี่ยเราพาคุณผู้ชมนั่งรถออกจากเมืองลิสบอน
ฮะ
ไปเที่ยวเมืองพอร์โต
ปอร์โตนะฮะ
เมืองพอร์โตที่สมุทรสงคราม
<laughs> ปอร์โตโปรตุเกส
<laughs> ไม่ใช่ พอร์โตที่โปรตุเกสนะครับ
ปอร์โต ก็คือคนทั่วโลกอ่ะจะรู้จักโปรตุเกสอยู่สองเมือง
ครับ
คือลิสบอนกับปอร์โต
ลิสบอนกับพอร์โตครับ พอร์โตเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางการค้าเก่าแก่ที่นี่นะครับ
<laughs> ครับใช่ฮะ
เป็นเมืองที่มีอารยธรรม มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับ มีอาคารบ้านเรือน ที่สวยงามที่พอร์โตครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่เราก็จะไปเที่ยวโบสถ์ฟรานเซสโกนะโรงบ่มไวน์นะไปเที่ยวนี้นี่ก็ได้ดื่มเหมือนกันนะ
ครับ อ่ะก็เลยไปเที่ยว เพราะว่าโปรตุเกสสเปนก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ผลิตไวน์ที่หนึ่งนะครับ
เออ ครับ
แล้วก็นอนที่ปอร์โตคืนหนึ่ง
และที่พลาดไม่ได้ ก็คือการช้อปปิ้งที่โปรตุเกสก่อนเดินทางกลับ
ครับ ที่โปรตุเกส ที่ลิสบอนที่เมืองหลวงนะครับ
ฮะ
แล้วเราก็เดินทางกลับนะครับ ทริปนี้เนี่ยก็จะออกเดินทางกันในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็เดินทางถึงวันที่
อืม
สิบสาม ธันวาคมนะครับ
ครับ
ก็เชิญชวนไปเที่ยวกัน เพราะว่าในเส้นทางแบบนี้เนี่ยนะครับ ไม่ค่อยมีใครนึกถึง ไม่ค่อยมีใครวางแผนท่องเที่ยวครับ เที่ยวแบบเนี้ย เที่ยวแบบแปลกๆ เส้นทางแปลกๆ แต่ว่าสวยงาม
อืม
ชวนให้ประทับใจ แล้วก็ในช่วงเวลาที่อากาศดีๆเนี่ยไปกับ Around the World นะครับ
ครับ
ไม่ทริปนี้เนี่ยก็คือมีหัวท้ายนอนในโรงแรมนะครับคืนแรกนอนที่ลิสบอน
อืม
เราก็นอนในเรือไป ตลอดนะครับ แล้วก็มาคืนสุดท้ายมานอนที่เมืองพอร์โตก่อนจะบินกลับนะครับ
ครับ ก็เป็นสิ่งผสมผสานกันระหว่างการล่องเรือสำราญนะฮะขนาดใหญ่ที่สวยงามสะดวกสบาย แล้วก็เที่ยวธรรมชาตินะไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของหมู่เกาะนะฮะแล้วก็ทิวทัศน์สวยๆบนเกาะที่มันมี
ครับ
ความสวยงามอยู่ในหลากหลายนะฮะแล้วก็มาเมืองที่มีประวัติศาสตร์
ครับ
ประมาณสัก ห้าหกร้อยปีที่เขาเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาตั้งแต่เขาค้นพบเส้นทางการเดินเรือมายัง
ครับ
โปรตุเกสนี่ก็มาเอเชียสเปนก็ไปอเมริกานะก็เลยเปิดโลกใหม่ขึ้นมานะฮะ
ครับ ครับก็เชิญชวนนะครับ ก่อนจบรายการเนี่ยนะครับ อย่างที่เกริ่นเอาไว้เมื่อต้นช่วงที่สองว่าพี่ทะเกิงเนี่ยจะเอารูปตอนที่ไปเที่ยวในเรือ Diamond Princess เพราะว่าเวลาเที่ยวเรือ
ครับ
Diamond Princess เนี่ยเรือมันเคลื่อนและเปลี่ยนเมืองไปเรื่อยๆ แล้วช่วงที่เราจองเอาไว้ก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมหรือ ยี่สิบ เมษายนเนี่ย
ครับ
เป็นช่วงที่ได้ชมดอกซากุระทั้งคู่ แต่ว่าต่างเมืองกัน เพราะว่าช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยเราจะไปเที่ยวทางตอนใต้ของญี่ปุ่น
ครับ
ช่วงเดือนเมษายนไปเที่ยวทางตอนเหนือของญี่ปุ่น แต่เรียกได้ว่าเห็นซากุระบานฉ่ำตลอดทั้งทริปแน่นอนนะครับ
<laughs> ลองชมดูฮะแล้วก็เผื่อว่าจะทำให้ทุกท่านได้เห็นภาพ
ครับ
ของวิวทิวทัศน์ที่เราจะไปในช่วงนั้นซึ่งเป็นทริปที่พวกเราจัดเนี่ยมาหลายรอบแล้วนะครับ
ครับ ครับ อยากให้คุณผู้ชมที่ไม่เคยไปท่องเที่ยวกับเรือ Diamond Princess ที่ประเทศญี่ปุ่นกับเราเนี่ย ได้ลองให้โอกาสตัวเองไปเที่ยวดู แล้วจะรู้ว่าเที่ยวญี่ปุ่นแบบสบายไม่ต้องนั่งรถ
ครับ
ยาวๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วสำหรับคุณผู้ชมที่เคยไปคิดว่าผู้ชมเราหลายคนเคยไป Diamond Princess กับเราแล้ว เพราะเราจัดมา
<laughs>
เจ็ดแปด รอบแล้วเนี่ยนะครับ
ครับผม
อยากจะไปอีกก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ซ้ำเส้นทาง
ครับ
นะครับ วันนี้
เพลิดเพลิน
ผมและพี่ทะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา
ครับ
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ นี่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ